ไปรด แล้วก็ลองมานี่เป็นตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็ไปปลูกข่าเนี่ย ข่าแล้วนี่มะขามหวาน เพชรบูรณ์ ปลูกหลายอย่างมันทยอยกันขาย มีอะไรก็ปลูกไว้นี่กล้วยกล้วยหอม กล้วยหอมแยกออกมาใหม่ นี่ขนุน นี่ อันนี้ ฟักทองปลูกไว้ เนี่ย กำลังออกลูกฟักทอง กำลังออกลูก ตอนนี้ลูกรวมๆเท่าไข่ไก่แล้วล่ะ ก็ปลูกไว้สิบประกก พันพันดีด้วยพันศรแดง ฟักทองเนี่ยพันศรแดง ตอนนี้กำลังติดลูกทุกข้อเนี่ย เนี่ยถ่ายถ่ายรูปได้เลยเนี่ย เนี่ยกำลังติดลูก ลูกติดตามข้อเนี่ยเนี่ย นี่ถ่ายรูปเนี่ย ลูกลูกยังเล็กอยู่ แต่เริ่มจะติดทุกข้อ ตอนนี้แล้วก็มีเวลาก็รดน้ำไปวันละสามสี่กระป๋อง พอไม่ให้ดินแห้ง ก็ทำไปเรื่อยๆไป เลิกจากนางานอื่นมาก็ มาปลูกผัก จะขายได้น้อยก็เราก็มีกินมีใช้ไป ไม่ต้องไปซื้อ เราทำเศรษฐกิจพอเพียงไป ซื้อเขาก็โลตั้งยี่สิบห้าบาท ฟักทอง ถ้าเราปลูกเองได้มันก็จะเก็บไว้กินนาน แฟงก็ปลูก ฟักทองก็ปลูก ของเก็บกินนาน ปลูกไปยามว่างแล้วก็ นอกจากนาเกี่ยวข้าวแล้วก็ ปลูกผักหน้าแล้ง